สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาหน่วยงานที่ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่สอบสวนที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติหลั่งไหลหมุนเวียนเข้ามาท่องเที่ยวอย่างหนาแน่นตลอดทั้งปีซึ่งก็หมายความรวมถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากมิจฉาชีพโดยการแฝงตัวปะปนมากับผู้คนสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับนักท่องเที่ยวส่งผลกระทบสู่ภาพลักษณ์อันดีของเมืองท่องเที่ยวอันดับโลกแห่งนี้อีกด้วย วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ลานอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ศาลาว่าการเมืองพัทยาได้มีการจัดงานสำคัญงานหนึ่งที่มีเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานผู้คนจากหลากหลายภาคส่วนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมสำคัญงานนี้ กับงานการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ โดยมีการระดมสรรพกำลังจากหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญอีกทั้งเหล่าเจ้าหน้าที่อาสาทั้งชาวไทยและต่างชาติอย่างพร้อมเพรียง อีกทั้งผู้ใหญ่คนสำคัญของสายงานต่างๆก็ได้เดินทางเข้าสู่พิธีอย่างต่อเนื่อง จวบถึงเวลาสำคัญที่มีพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้เดินทางเข้าสู่พิธีและได้ทักทายพูดคุยกับผู้ที่มาร่วมงานอย่างทั่วถึงรวมถึงนายอำเภอและนายกเมืองพัทยาอย่างเป็นกันเอง และเมื่อพลตำรวจเอกวุฒิลิปตพัลลภที่ปรึกษาสบสิบประธานคนสำคัญได้เดินทางมาถึงเหล่าคณะผู้จัดงานที่มีทั้งฝ่ายเมืองพัทยาฝ่ายอำเภอบางละมุงตำรวจแต่ละหน่วยงานรวมทั้งอาสาฝ่ายต่างๆและตัวแทนนักท่องเที่ยวก็ได้ร่วมกันต้อนรับและเชิญประธานทำพิธีไหว้พระบรมรูปพระเจ้าตากพร้อมทักทายพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ในการนั้น ก็ได้รับช่อดอกไม้ขอบคุณจากนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและตัวแทนชาวรัสเซียร่วมแสดงความขอบคุณจากผลการดูแลและแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัยอย่างจริงจังให้กับนักท่องเที่ยวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยผ่านล่ามที่สื่อความหมายอันดีที่มีทั้งชื่นชมทั้งขอบคุณเป็นเสมือนความเชื่อมั่นต่อความปลอดภัยที่ได้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยในการทำงานอย่างแข็งขัน จากนั้นพันตำรวจเอกสุวรรณ์ เชี่ยวนาวินธวัชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้นำกล่าวรายงานแถว
ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วพลตำรวจตรีคัชชาท่าศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็ขึ้นกล่าวรายงานในสาระสำคัญของการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณามอบแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
เพื่อนข้าราชการตำรวจ and the representative from the embassy from ASEAN country and the other country from Russian, India, Korean, and all the volunteer from foreign countries here.
และต่อด้วยพลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตะพัลลภก็ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งให้รายละเอียดแนวทางในการทำงาน
เมืองพัทยาเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมามาก
จากนั้นจึงได้กล่าวเปิดพิธีการปล่อยแถวกวาดล้าง
จึงขอปล่อยแถวระดมพลเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สิน ชาวนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวไทย เนื่องในเทศกาลปีใหม่และเป็นเตรียมการต้อนรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนณบัดนี้ครับ
ทันทีที่สิ้นเสียงสัญญาณทุกฝ่ายต่างเข้าประจำที่ริ้วขบวนแถวที่นำโดยพลังแผ่นดินภาคประชาชนส่งตัวแทนอาสาท่องเที่ยวตำรวจอาสาเดินทิวแถวนำต่อด้วยคาราวานรถบิ๊กไบค์แจ้งข่าวทั้งไทยและต่างชาติที่กระหึ่มเสียงขานรับนโยบายของประธาน ตามติดด้วยขบวนรถของตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวงตำรวจน้ำรวมถึงขบวนยาวของเทศกิจ แล้วปิดด้วยรถของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาท่ามกลางสายตาของผู้ร่วมงานและสื่อมวลชน ต่อท้ายกิจกรรมด้วยการเคลื่อนขบวนยาวที่มีประธานและบุคคลสำคัญนั่งรถไฟฟ้าท่องชมความเป็นอยู่ของประชาชนและนักท่องเที่ยวปรากฏให้เห็นถึงความเป็นจริงของพื้นที่เมืองพัทยาจากหาดพัทยาเหนือทอดยาวสู่พัทยากลางลงตรวจความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยวที่มีการตั้งแถวรับของตำรวจท่องเที่ยวที่ยืนรอพร้อมกล่าวรายงานที่มีทั้งอาสาและเจ้าหน้าที่พร้อมตรวจตราทักทายไถ่ถามตลอดเส้นทาง ด้วยความมุ่งหวังสร้างความอุ่นใจให้เกิดกับสังคม ด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชาติและบ้านเมือง เป็นหนึ่งความพยายามให้เกิดกับเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ที่ต้องการความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัย ที่มีเพียงหน่วยงานหนึ่ง ได้เฝ้าปกป้องภัยไม่ให้เกิดกับสังคม โดยมีคนในสังคมนั่นแหละ ที่คอยทำลายความสุขของส่วนรวมตลอดเวลา คนกลุ่มหนึ่ง ที่เห็นเพียงประโยชน์ส่วนตัวเพียงน้อยนิด แต่สร้างความเสียหายให้สังคมอย่างมหาศาล แผ่ขยายความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อไหร่ สังคมจะเลิกมองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัว แล้วหันหน้ามาร่วมมือกันสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับบ้านที่เราอยู่เมืองที่เราอาศัยเสียที อย่ามองแต่ว่าเป็นหน้าที่ของใครหรือคอยแต่โทษคนอื่นเรื่อยไป เพียงหนึ่งความร่วมมือเพียงหนึ่งข้อมูลเบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ก็พอจะสร้างความแข็งแรงเรียกความสงบสุขสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าทวินหาเฉกเช่นในอดีต นำพาความผาสุกสู่สังคมได้อย่าง แท้จริง
ตำรวจภูธร ของไทย ไกลเขตแดนพระนคร ปราบความเดือดร้อนทั้งภูธร ดูแลผู้คนให้พ้นภัย